กินเดือนละเพื่อนก่อนั
สวัสดีคร บ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
เอาละเพื่อนกบกินเดือน
ดวงดาวสาวอีสาน
เฮามา
สิบเก้าปี
อ่าคุณอ่าพี่ดวงดาวสาวอีสานนะครับผมมือ
สาวอีสานค่ะวันนี้มาเบิง
มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกัน
ค่ะมาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ครับผมคณะรอ
ค่ะ
สาวน้อยเพิ่นเปิดอ่าทำการแสดงอย่างเป็นทางการเฮากับมาฟังคุณพี่อ่าชื่อหยังก่อนนะ
ค่ะ ดวงดาวสาวอีสาน
ดวงดาวสาวอีสาน
ดวงดาวสาวอีสานล่ำสู่ฟังพี่น้องล่ำใส่แคนพี่น้องม่วนม่วน
ต่อไปจะเป็นดวงดาวฟ้าหงเหิน
พี่น้องม่วนคักพี่น้อง
แม่ความ
ฟ้าหงเหินเนี่ยต้องกินเราได้
ฟังเบิ่งเด้อเอา อ่าคุณพี่เอาคุณพี่ล่ำล่ำสู่พี่น้องฟังในอยเด้อครับ
เอาละเพื่อน
เอาเอาล่ำก่อนล่ำขอแก่นก็ได้
เอาขอนแก่นก็ได้
ครับผม
ความสงสารปานไฟจี ตกในเพิงอเวจีแม่นอนลีกะบ่สวง
อู้ขนลุก
ด้วยเดี๋ยวความเป็นห่วง
อยู่ด้วยความเป็นห่วงบ่ได้ห่วงได้พอก็ต้องคืน
ออกบ้านออกซินแล้วเด้อแม่เมาเลย
เอาไหมเกิดไหม
เอาไหมเอาไหม
ความสงสารปานไฟ
พ่อว่า
ครับ
จี
คุยกับพี่หนุ่มว่า
ตกในเพิงอเวจีมันนอนลีกะบ่ส
ไม่เห็นกูเมาเด้อ เขาสิเล
วง
เอาบอเลเนี่ย
อยู่ด้วยความเป็นห่วงแม่นสิทวงสิเว้าปานเมาคืนจนคืนพอ
ตั้งแต่เต่าสงกรานต์พาไปเที่ยวพัทยาช่วงนั้น กูรอดคนเดียว
นอนหลับไปยังคิดพอแม่นหลับต่อยังฝันเห็น
พากูนั่งรถจาก จากสระแก้ว ปลดสบงทรงพลัง
จากแม่นกรรมหรือเวรจังคอยเป็นแนวนี้
ไปน้ำหนูมาหนูไปยี่แปดเด้ สิส่วนเนี่ยไปอยู่ทางบอกมาแล้ว
ไผบ่มีอย่าพานขอสวรรค์ล้อแล้วทีบทรง
ไปเที่ยวฟรี ไม่ต้องจ่ายเงินจากบาท
ชิดขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทีมงาน
อยากปกหัวและลงทง
ลูกค้าเลี้ยง
ไฟเครื่องสีส้มว่างั้นนะครับมี
แล่นเข้าดงหา
ลูกค้า
ทีมงาน
บอน
เลี้ยง
มาแจ้งมาว่ามี
ให้พ่อไปนะเมเด้อ
หนีไปสร้างหมอลำ
มีแสงไฟแตกออกให้ย่างไป
ยี่แปดเด้อ
คอย
เบิ้งได้เลยนะครับทีมงานที่
ใช้เอิญพอด้วยแม่
หมอลำ
ดูแลเครื่องปั่นไฟ
เนี่ย
เอิ้นพ่อนะ
คอยโอ้
นะครับเครื่องสีส้มนะครับ
ย
ไม่เคย
ท่านครับ
แต่ว่า
เอิญไปพอ
นะครับ
ข้างในมันเป็นเมีย
จากเดือ มาเอิญพ่อ
แฟนแฟนเอ
คัดปากเอิญพี่ก็แล้วกัน
ย ขอบคุณค่
คร
เอิญพี่เนาะ
ะฝากชื่อั
บ
ยาสี
ฝากเสียงได้ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้มาเบิงหมอลำสาวน้อยเพชร
เอิญยาบ่เอิญ
ถ้า
บ้านแพง
อาญา
ไม่ยาสี
น้ำดวงดาวเด้อค่ะเด้อ
ญาญาญาก็ได้ญาญาดีกว่า
ก็ได้เมีย ก็ได้ยาสี
ม่วนม่วนค่ะ
ญาดีกว่า
มวนครับโอ้คุณพี่เราอันล้ำมวนแห้ง
ญาเนาะญาเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ญาแบบหนูน้ำหนูเลยยี่แปด
ถ้าติดตามคุณพี่นี่เขาต้องไปติดตามอยูไสครับ
ยี่แปด
ก็ก็คือตามช่องอันเฟซบุ๊กก็ได้
เฟซบุ๊ก
Facebook ครับ
ค่ะเฟซบุ๊กก็ได้
ยูทูบนะ
ผม
YouTube ก็ได้ค่ะ มี
อ่าฝากซื้อนะครับ
ค่ะดวงดาวสาวอีสานเด้อค่ะเด้
ญาสี่
อัลบั้ม
อ
ดวงดาวสาวอีสาน
ชุดแรกคือ
อัลบั้มชุดแรกก็คือกบกินเดือนนะคะ
อัลบั้มชุดแรกคือกบกินเดือนนะครับผมฝากติดตามคุณพี่เนี่ยเด้อครับอู้เสียงมวลจนขนลุกพี่น้อง
ค่ะค่ะ ขอบ ค่ะ ค่ะถ้า
<laughs> คนคือโลดหมดเลย
ถ้า
ลูกจะโลด
ซิงเกิลซิงเกิลค่ะคอยพี่ที่เขากระโดงนะคะ
คอยพี่ที่เขากระโดงแมนบอ
ค่ะคอยพี่ที่เขากระโดง
อ่ะดูอยู่ในยูทูบก็ได้
ซิงเกิล
ค่ะ
หาดูในช่อง YouTube ได้เลยอู้เสียงมวลอีหลีคุณพี่ขอจักอีกจักก่อนได้บอ
ค่ะ เอาก่อนเลย
เอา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 ที่ล่ำให้ผมฟังตอนแรกๆนั่นแหม
ครับ
ทำนองขอนแก่นที่มีแคนนั่นน่ะแหม
กินให้แดก
อันไม่แค่มันบ่
มาจังไหนก่อเปิดเส้นแคนให้ไหมนะครับ
ไอ เอาไป <laughs> เดี๋ยว
น้อยๆดอกไม่แห่หลายดอกไม่
ก่อนแป๊บนึงนะ
นางพยาบาลอยู่ใส่เนาะมา
เสียเดือน
คุณหมอ
คนป่วยนะ
มาดูคนป่วยเนาะ
อันพ่อครับ เปิดเส้นแคนให้ให้ล่ำแน่ครับ
เอาแค่
แคน
เอาอยากกบกี่เดือนบ่
พ่อ พ่อน้อยพ่อน้อย
เดี๋ยวได้ให้พ่อหน่อยหาก่อน สูดิใช้ประหยัดให้พ่อหน่อยนะ
พ่อน้อย อย่าว่าหลูกว่าเจ้า
เอาเอาก่อนอื่นเขาให้เบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีก่อน
เดี๋ยวจะให้ให้กินยาก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้อง
เสียดายน้องไอ้บอล
กำลังจะทำการแสดงอุ้ยสะอ่อนผมสะอ่อนมือนี่มือนี่ขอชื่นชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ที่สุดที่สุด
ที่สุดของที่สุด เบิงพี่น้องเบิงลำโพงลำโพงเก้าสิบหกดอก มันคือที่สุดของที่สุดพี่น้องครับ นี่เบิ้งหน้าก่อน โอ้
ต้องยอมไหมยอมไหม
ต้องยอมยอมจริงๆ
ยอมนะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้
เดี๋ยวจะส่งไล่ให้
ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาคุณทำออกผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก
เอาเอาไอ้ขอนแก่นเนาะ
ขอชื่นชมเลย
แก๊สขอนแก่นเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นการอ่าหน้ากระแส การแสดงหน้าเวที หรือไม่ว่าจะเป็นการทำอ่าผ่าน YouTube ทางออนไลน์ กระแสของเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกวาดเรียบ
ใครออกผู้ดีเนาะมันบอกเก่งๆเนี่ย
อ่า และ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ นั่นก็คือได้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้ามาร่วมทีมเสริมทัพสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ ไม่งั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้จะไม่ปังขนาดนี้ ต้องขอยก ขอชื่นชมเลย ขอชื่นชมบอสโจยมนินทร์เลยคนแรก ที่เลือกน้องอุ๋งอิงเข้ามา แล้วก็ขอชื่นชมความสามารถของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สุดยอดจริง ๆนี่แหละคือสาวน้อยมหัศจรรย์อ้าววันนี้พี่น้องครับ
เอามาก็สะดวกขอนแก่น
ก่อนอื่นก่อนเพิ่นสิเริ่มโชว์เนาะก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนเพิ่นสิเริ่มทำการแสดงเฮามาฟังคุณพี่ล่ำอีกสักก่อนหนึ่ง
ดวงดาวสาวอีสาน
ดวงดาวสาวอีสานเด้อพี่น้องเด้อเสียงมวลแห้งโอ้ย
มาได้ลูก
พ่อใหญ่ว่าเบียร์เบิร์ดหนูจะเอาไปเสิร์ฟ
เกิดมากับยังว่าไม่เคยพอปานนี้ทั้งเทือเอา
สู้กับไปซื้อแล้วตัวสู้ก็บ่เบิกกันมา
สวัสดีค่
สวัสดีคร
กูเลยยี่
ะ
ับคุณพี่ดวงดาวสาวอีส
สิบบาทเนี่ย
ดวงดาวสาว
าน
เนี่ยเร็วๆยายาสี
อีสานค่ะมื้อนี้มาเบิง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผม ฝาก FC น้องอุ๋งอิงฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามพี่ดวงดาวสาวอีสานในเด้อ
หนูว่าสิมีเงินหาไปสี่
ฝากน้ำเนยด้วยค่ะเด้อ
ครับ
ถือ
ครับ
ค่ะ
ไปก่อน
ผม
นี่อย่างนี้เราข่าวบอก
น้ำเปล่า
ลามามานี่
อ๋อ
ว่าหันล่ำไปก่อนหนึ่งแล้ว
เงินลูก
เอา
เนาะค่ะเนาะ
ซื้อให้มาพันหนึ่งกับเบิด
เอาล่ำไกลล่ำไม่ก็ได้คุณพี่
ทำไมกันเลยนะคะเนาะ
พ่อเจ้าอ่ะไปใส่
แมน
เดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อ
ค่าน้ำมันได้ไป
เดี๋ยวเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปซื้อให้มัน
เดี๋ยวหา หาก่อนล่ำก่อน
เนี่ยลอยหนึ่งนะพอดีนะมันไม่ควรลอยแบบ
พ่อแม่เอ๋ยศาสนาบ่หวนสวยคำสอนดีอยู่คือเก่า
บ่คือเก่า
คือทองคำอยู่เบา
อะไร
บ่มีเศร้า
เนี่ยมันไก่แม่
เก่าสี
ไก่แล้วเนาะ
อันทองคำว่านี้ตกไปที่บินดอน
ไปเช่าพี่ไหมพี่ไหม
ตกไปใส่ก็ตามที่
บอกเล่าให้มาพี่
ส่วนสี
เรามาม่าดอก
บ่มีเปื้
ให้หนูเอาเบียร์ไปให้
อน ฉันขอเตือนซุ่มเจ้าชาวเฮาเว้าให้แมนอย่าไปคิดหมอตื่น
มีเอาให้
หาเว้าเรื่องบ่จริง
เงินยูทูบก็เหมือนอะเด้อกูว่าจะซื้อเสาเวทีกูตีกับบันเสา
อันคำสอนว่านี้เป็นคำสื่อหรือน้
ถ้าหิวเบียร์หมดอยู่ใส่
โทรหากันดู
ำให้ทำตามยังมีผล ส่วนดี
คอเลย
ก็มีแล
เอ้
ว
อ
คือปั่นท้องกับแก้วมานี่แววบ่สิ้นซื่อ
เรามาบัดนี้สาวดวงนา
ให้รักษาอยู่คู่มือ สิเหลือแก้วก็อยู่นำ
มึงเฝ้าไป
สุขสำบายเติมซ้ำความสัวบ่มีเลย
มึงสิมาเว้าอย่างไม่เป็นนักข่าว
สุขสำบายกันดี เมื่อนอนบ่ฝันหาย
ให้ลูกสาวรับรองให้ไปให้ได้เดี๋ยวเขาสิไป
พอแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า <laughs> ดวงดาวเก็บค้อแล้วค่ะ
โอ ย
ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ
พี่น้องครับ ขอบคุณคุณพี่ดวงดาวนะครับผมที่มาล่ำเกิดว่าขันไล่การให้เราวางเฮารอดอ่าสาวน้อยทำการแสดงเนาะ
ค่ะและ ค่ะ
ม่วนอีหลี
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ผมบ่เคยฟังไกลๆหูป่านนี้พี่น้อง
โอ้สลาเก็บไว้แต่พักนะเนาะ
ม่วนคัก เอาจังสี่ซะถ้าพี่น้องอยากฟังเพิ่มเติมนะครับผม
เบิดยังไงอ่ะ แม่
ฟังเพลงที่คุณพี่ดวงดาวออกซิงเกิลเนาะอัลบั้มแรก
ค่ะ ค่ะซิงเกิล ค่ะ
ไปเบิ่งได้เลยในช่อง YouTube
ไปเบิ่งได้เลยค่ะ ค่ะช่องยู
กบกี่เดือน
แล้วก็
ทูบค่ะ
Facebook นะครับผมอ่ะคุณพี่ชื่อดวงดาวสาวอีสานพี่น้อง
ค่ะ สาวอีสานค่ะค่ะคอยพี่ที่เขากระเดิงก็
เอากบกี่เดือนจะเกินเกินนะ
เอา
คอกระโดงก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เอาปิดท้ายกบกินเดือนอีกบ่
เอาเขากระโดงกัน
เอาเขากระโดงบ่เอาเอาอีกสักก่อนสนักพี่น้อง สาวน้อยยังบ่ทำการแสดงเทื่อพี่น้อง
เอาเราลอกสดๆอะไร
ตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีสาวน้อยนะเนี่ยอ้าวเอาเลย
ค่ะ เมื่อมองยอดเขา
อ่าอ่าอ่า
ยามสายลมหนาวพัดมาวีวี คิดฮอดเหลือเกินคนดี นัดกับพี่ที่เขา
เขากระโด
กระโดง
ง
ลมพัดยอดเขา น้องอย่าต้องมายืนงง อายเอ่ยลืมข้อตกลง สัญญาหาเขาแล้วบ่ เมื่องานขึ้นเขา วันนาสองเฮาน้องอยากเห็นหน้า แต่กลับบ่เห็นอายมา อกเอ๋ยสาวนาน้ำตาไหลคอ สาวบุรีรัมย์มาเฝ้าวันนาคอยรอ อายคงสิบอกคิดพอ ว่าเฮานัดกันมือใด
ไม่ได้การหมดท่ามากเลย
มอง
มาจากเฮ็ดนั่นนั่นพ่อใหญ่คำผานพามา
ยอดเขา น้ำตาไหล พลู
ค่ะ
มาอยู่ใส่ตอนนี้
อา
แล้วเมียแล้วแล้ว
เอา
ยคง
พ่อเรา
เมียแล้ว
บ่ฮู้ ว่าน้องคิดฮอดสำใด
เมียผู้เลือดได้พอ
วันงานขึ้นเขา
พอให้มารับดี
เคยชมป่องภูเขาไฟ
หาเสาห่างๆสูไปสักกุฏิกูเนี่ยสู
ปีนี้บ่เห็น
เฮียนลูกหลังหนึ่งก็ยกไปเฮ็ดศาลานั่นแหละนั่นแหละ
มีอาย ใจ
กะแมน
เฮียนลูก
สลายหนอ
อยู่เห็นหูอยู่
คนที่
แต่ว่ากุฏิหลังนี้เอาไปสร้างบอนทับบอน
เขากระโดงวันนี้เศร้า
ทับบอนสา
ซอย
ได้
ตะวันบาย
บ่อึด
เออ
คลอย
สูเฮ็ดจังได๋กูก็อยู่ได้หมดแล้วล่ะ
บ่เห็นอายมา ขอบคุณค่ะ
เอายี่สิบสองนะสี่ยี่สิบสองนะสี่เติมน้ำมันเอาไปเลยภูเรือ
เอาสำนีแล้วพอก่อน
ไม่กอด เฮาข่อยมักข่อยจ้างพี่น้อง เออ สิจ้างเพิ่นไปละลานเพิ่นนี่โอ้ย เสียงม่วนคักพี่น้องอยากฟังเด้อไปฟังเด้อค้นหาเลยครับคุณพี่ดวงดาวสาวอีสานครับผม
หลายเลยค่ะเด้อ
มื้อนี้ก็เป็นเกียรติเนาะครับเนาะในคุณพี่ดวงดาวสาวอีสานมา
นี่ก็ เราได้มามวนน้ำค่ะค่ะมามวนกัน
มาคุยกันมาม่วนกันคั่นรายการเนาะพี่น้องเนาะระหว่างรอ
มา มามามาสนุกสนานอยู่สาวหน่อยเป็นแฟนค่ะม่วนอีหลีค่ะม่วน
ครับผมคุณพี่มาจากไสก่อบ้านอยู่ไส
บุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์
อำเภอบาดาล
บุรีรัมย์ เอากระมาไก่ตัว
แจมทรายกุ้มใจ
มาไกลค่ะมา
ผมมาจากเมืองเลยณตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่อ่าบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
กุ้มเนี่ย
โอ้สุดยอดเนาะมือนี้เนาะคุณพี่ผมขอถามแน่หน่อยนึงว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เข้างานมา
ค่ะ อบอุ่นมากค่ะแล้วก็คนหลายมากนะคะหลายเลยค่ะเพราะว่า
หลายอีหลีเนาะ บ่เคยพ่อแหม
ดวงดาวได้มาต่อคิวซื้อซื้อตั๋ว
ต่อคิวซื้อตั๋ว
ค่ะ
ต่อโดนบ่
ก็โดนค่ะโดนโดนมาค่ะยาว
โดนเนาะ คนหลายอีหลีนี่ขนาดยังไม่โชว์ยังไม่ทำการแสดงนะคนเต็มแล้ว
ยาว ค่ะ ยาว แถวยาวมากค่ะแถวยาวมากตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงแลงบ่
ยาวมาก แต่ต้อง
หกโมงแลง
หกโมงแลงค่ะ
ต้องยอมเพิ่นเนาะฤดูกาลนี้เนาะยอมอีหลีเฮ็ดได้ยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าเพิ่นว่ามือเปิดวงมือเปิดฤดูกาลจะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ต้องมารอเบิ่งคุณพี่เขามีรุ่นงัวรุ่นทองได้มื้อนี้
ต้องยอม ร่างกาย ค่ะ โอ้มีมีมีค่ะมีค่ะเออ
วัวสี่ตัวทองอีกสิบเส้นนะ
ดวงดาวดวงดาวจองหัวด้วย
นั่นจองว่าบ่เจ้าสิเอากลับจังใดเอา
คอยขี้ข้านเลี้ยงเนื้องัวนี่
นั่น
ฝากไว้รถนี้แล้วค่ะ
แม่นบ่
ข้าก็ได้งัวที่คอยสิไปซุกเขียงงัวได้มาต่อไป
เอาต้องเขียงเลยบ่อย่าว่าจังสั่นทอ
เขาบักขาได้เขาอยากได้กินสิ้นงัว
<laughs>
ม้วนม้วนค่ะสวนเสียสนุกค่ะสนุกมากค่ะ
ครับผมเอาทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นนะครับวันนี้ผู้ใดยังบ่ได้มาเฝ้ามาเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ ค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
อมาลุ้นงัวลุ้นทองน้ำกันแล้วมามวนมาซื้อน้ำกันครับ
ค่ะ
เอาขอบคุณคุณพี่ดวงดาวสาวอีสานกันคร
ค่ะขัอบคุณนะคะ
บ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงทุกคนนะฝากติดตามคุณพี่ดวงดาวสาวอีสานเด้อครับศิลปินคุณภาพมากๆเสียงนี่ครับคุณพี่แต่ว่าฟังเอาสดเบิ้งขนผมลุกคุณน่ะล้นเบิดแล้วเนี่ยลุกอีหลีเอาเอาแค่นี้แหละเนาะ
ขี้ข้านไทย มัน ปีที่ไทยไปมัน มันได้เงินบ่หอดหมื่นหอดแสนดอก มันต้องคิดคอนเทนต์
ค่ะค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสำนีเรากันแล้วค่ะเนาะเอ่อพอหอมปากหอมคอค่ะ
ฮะว่าจังไหนก็ เอา ซ้ำนี่ล่ะโอโอเคครับ พ่อหอมปากหอมคอสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ เอาเลยครับ
นำเลย
ละมามานี่สาวดวงดาวมาลำลองมาตามของหมอลำสามาแล้วสาวบ้านป่าสาวหมอลำผู้ลามาเป็นมาสู่สนาม
ชิคชิคชิค
ข้าระว่าไปทั่วเด้อทุกกาม
สวัสดีครับพี่น้อง
จดจ่อรอฟังเสียง
สวัสดีค่ะ
พี่น้องทาง
ว่าสายตาช้ำเรียง
บ้านแพงยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่าน
พวกมิตรแฟน
ค่ะ
เข้าสู่บริเวณงาน
ผู้คอยจอง
ป้าตื่นไหม
และบัดนี้ตกถึงห้อง
เสียงดัง
บายยี่สุมือแต่ว่ามือนี่เป็นตื่น
สาวหมอลำน้องลา
บ่แม่นเสียงสีดังไปฮอด
เต้น
ญาติพี่น้องคอยดู
ออสเตรเลียบ่นะ
ไป
ว่าสิเห็นรูปร่าง
ไปทั่วโลกมือนี่
สิเป็นหน้าผู้จังใดเ
เสียงดังอีหลีพอ
โอ้
พิ่นว่าน้
โพดแล้วโพดแล้วมือนี่เนาะ
ทั่วโลกอีหลีงานไม่ใหญ่แน่นะวี
อง ผู้ฟังเอ๋ย
คำเล็กๆแต่ว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
สาวหมอลำบ่ผู้ดีบ่ขี้ลายพ่อไปวัดน้ำเขา
พอ
อะ
วาดบ่เคยแข้งเขา
อดีตปิดฤดูกาลนี้
ครับ
เปิดฤดูกาลนี้
คือดังสาวเอ
พี่น้อง้มาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆเด้อ
ย ดอกเมืองฟ้า
ปีหน้าทุ่มทุนใหญ่
ละน้องบ่งามดอก
ค่ะ
เงินที่ได้ปีนี้ส่งบัดเลยปีหน้า
โฉมหน้าแนวซาตาน้องบ่ทรง สาวบ้าน
ค่ะ
ป้อมลงเงินปีหน้าเพื่อเอาใจ
ป่าคาด
เอฟซี
ง
แฟนคลับครับสองร้อยเจ็ดสิบกว่างานแล้วตอนนี้
ราษฎรผู้ทุกข์หาย
แม่นแล้ว
บ่เคยได้
นะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
นั่งรถทัวร์
ทางคุณเป็นอย่างไทย เอ็ม วี กันอยู่ที่ไหนก่อน
และแนวพ่อแม่พนักป้าเกื้อกลัวหัวให้ตามภาษา
นางฟ้านาฮาน ฝากไว้กับเพลงน้องเอ็ม วี เพลงใหม่จะออกวันที่สิบเก้า
เสร็จจากการทำนา
ผู้ใดนั่น
เวลาเก้าโมงไปล่ะ
จังอวยมา
คุณแม่ลิลลี่บ่นะ
ช่วงอ่า
เอ้ย ลอกลำลอง
ป้า
สาวขาเลี้ยว
ละแนวหัวใจมันของสมัคร
มากับซาซาครับ
สุดนี้ยอมเลยใส่มะขายดีโดย
ลองหมอลำ แม่น
ขณะ
เฉพาะ
สิบปีน้องสิอยู่
นี้บนเวทีนะครับบนเวที
อยากฟังตอนแบบ
ยี่สิบปี
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด
ก็บ่ยา
สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานผู้การผู้เชี่ยวชาญ
สิลำลอง
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
แม่นต่อไป ใส่
เครื่องดื่มสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
นวลนวล โอ้
แต่ว่าสินค้าตัวใหม่ขององค์กรไหนบอ
โอ้ยนอแฟนล
เออเดี๋ยวล่อเบิงล่อเบิง
แต่ว่าตอนนี้
ำ
ว่า
เอาเอาเอาก่อนที่อาจารย์เขียนให้
เขาสิมีแจกอ่ะ
แจกคือเก่า
การทำท่านคือการให้เอาเอาจอด
เราจะมี
เราจะมีอะไรบ้าง
เอาก้อนเอาก้อนที่อาจารย์เขียนกันให้เบิ้ง
แจกมงกุฎบ่จ้าหรือ
ที่ใดบ่ล่ะครู
แจก
ว่าแจกหนา
เสียง
ได้
หนาเวที
ดัง
อยี่ดอกได้อยู่ดอก
บอ
เอาตรงไหนดี
ตรงไหนดีคะ
การทำท่านคือการให้
เอาหน้าเวทีไหม
มันบ่บ่ได้ยินเสียงแต่เสียงมันดังแฮง
หน้าเวทีขอสินค้า
ย่าน
ตั้ง
ด้านหน้า
มาขอ
สติเอา
เวทีเลยค่ะ
สินค้ามา
ตั้งสติเอา
เดี๋ยวเราขออนุญาตขออนุญาตแจกด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนาะเพราะ
เดี๋ยวเด้อ
เออ
ว่าหลายท่านบอกว่าสิมาบ่ได้เพราะว่าคนหลายหลาย
อันนี้มันมันของ มันไอทำนองกาฬสินธุ์
ปกตินี่เวลานี้พี่น้องว่าท่าน
เอาขอนแก่นก็ได้
ขอนแก่น
ได้หลายไปงานก็สิแจกบนเวที
เล่ามาบาดนี้การทำทานคือ
ค่ะ
แต่ถ้าแจกบนเวทีรับรองว่าพี่น้อง
การให้
ในหัวใจบ่เปื้
เหยียบกันตายแท้แน่นอน
อนฝุ่น
มาจากไหนแน่เนาะปะไดทั่ว
พี่น้องยังมีเวลาอยู่เด้
ก่อนนี้อาจารย์แต่งเอง
เฮาลงทุนเทื่อละน้อย
อนะครับยังมี เอาหัวเอามาผูกไว้เหรอตัวเอมี่นี่ไหม
ผลพลอยได้
ได้ละได้ละ
อยู่บ่เศร้า
นั่นดิ
ใส่
นั่นดิ
ไหน
ซีโตซีโตมือนี่
ตื่นมื้อเช้าให้ตักบาตรจังหัน
ตอนแรกบอกสามโมเมนต์บอก
เอา
ให้พระฉันเนนฉัน
เสียนนท์เพิ่นท่าไว้
เอาบอก
คันได้มีคนเข้ามาในกลุ่มหมื่นสองสี่ให้งัวแม่ใครอีกตัวหนึ่ง
อยู่วัดว่า ก็ยังได้
โอ้โอ้งัวแม่ไข่